ใกล้วันเกิดแล้ว
ครับ <laughs> ใกล้แล้วครับ
อืม
วางแผนยังไงบ้างคะปีนี้
เป็นไงครับ
อ๋อปีนี้ผมต้องทำงานครับ
เออ
ไม่สามารถวางแผนใดๆเท่าไหร่ครับผม
อืม
จริงๆมีอยาก
ใช่
จริง
จะได้อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆคือผมว่า ช่วงนี้เราไม่ได้มีของอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษขนาดนั้นเพราะว่า ช่วงนี้ออกกองค่อนข้างหนัก
อืม
ก็เลยเหมือนกับว่า จริงๆแค่ซื้อวิตามินหรืออะไรบางอย่างมาโดมให้ผมผมก็ปลื้มแล้วแหละฮะใครก็ได้อะไรอย่างนี้ครับ
เออ อืม
ๆแผนแบบว่า
จริงๆ
ย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยฮะแผนแบบนี้ผมว่าอาจจะต้องค่อยคิดทีหลังเพราะว่า ตอนนี้คือเวลาผมออกกองผมจะเต็มที่กับในกองอะไรอย่างนี้ก็เลยขอทำงานที่อยู่ตรงหน้าก่อนอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ของขวัญให้ตัวเองอะค่ะมีมีคิดไว้บ้างไหมว่าเอออาจจะอยากได้อะไร
ดู
มีคิดฮะแต่ว่าตอนนี้คือทำทำของขวัญให้ที่บ้านอยู่ก็เลยแบบยังแบบยังเว้นของตัวเองไว้ก่อน
ฝัน
อะไร
ของขวัญที่บ้านคืออะไร
ที่บ้านคืออะไรอะครับ
ก็ ใช่
ทำ
ปีนี้ปีนี้ทำบ้านให้คุณพ่อครับ
เยอะ อื
ทำไปได้เยอะ
มเยอะเลยครับ
เริ่มต้น
เริ่มเดือนนี้แหละฮะ
อืม
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าปรับพื้นที่ใหม่อะไรต่างๆ
อืม ตั้งงบไว้เท่าไรอะต่อ
คือทำในที่เดิมเหรอคะ
ไม่ทราบเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนบริหารเรื่องนี้ให้เพราะฉะนั้นผมก็แค่เอ่ยปากว่าผมอยากทำให้ท่านอะไรอย่างนี้
อืม อันนี้คือการปรับ
ทำนี่คือต่อเติมจากเก่าเหรอคะหรือว่า
ไม่ใช่ครับ
หลังใหม่เลย
เป็น
ซื้อใหม่
ทำใหม่เลยฮะ
ทำหลังใหม่เลย
ใช่
เป็นเงินเราหมดเลยทั้งหมด
ได้
ที่เดิมหรือว่าที่ใหม่
ที่เดิมครับเพราะว่าผมมีอาม่าอยู่ด้วย
อืม อา
ใช่
ออกแบบอะไรเรียบร้อยแล้วต่อ
เรียบร้อยครับ
อืมได้ตามใจตัวเองไหมครับ
ออกแบบเองอะไรยังไง
ผมคิดว่าค่อนข้างค่อนข้างตามใจนะครับเพราะว่า
อืม
เหมือน เหมือนคุยกันรู้เรื่องอะครับกับกับพี่ที่ออกแบบให้อะไรอย่างนี้
อา อืม
ตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับแบบ
ครับ
ใกล้
ก็อ่าปรับหมดแล้วคือตอนนี้เหมือนกับว่าพร้อมลงเสาเข็มอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
อืม
แล้วตอนนี้อยู่ไหน
อ่าก็จริงๆผม ช่วงเนี้ยคือปีสี่ผมต้องทำโปรเจกต์ผมจะมีอยู่ตามแบบว่าเป็นหอของญาติบ้างที่อยู่ใกล้มหาลัยหรือว่าแบบบ้านญาติอะไรอย่างงี้ก็บ้างด้วยครับ
แล้วญาติครอบครัวล่ะครับยังแยกย้ายกันหมด
อ๋อจริงๆแถวที่บ้านก็ยังมีมีที่ที่แบบไว้ไว้อยู่ด้วยอะไรอย่างงี้
อ๋อคือบ้านหลังเก่ายังอยู่อยู่
อ่าบ้านหลังเก่าไม่อยู่แต่ว่าในละแวกบ้านผมจะเป็นบ้านติดกันหลายๆหลัง
บ้านญาติเออ
อ๋อบ้าน
พ่อกับแม่ว่าไงบ้างคะหรือครอบครัวว่าไงบ้างที่แบบเออจะทำบ้านให้ใหม่
ปลื้มไหม
ใช่
ผมว่าเขาก็ดีใจครับคือ คือเหมือนกับว่าก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบบางครั้งเราก็คิดอยากจะทำมาตั้งนานแล้วแบบวันนี้เราก็ทำได้มันก็ ไม่ว่าเขาจะรู้สึกยังไงแต่ผมก็ดีใจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ไม่อันเลยป่ะคะ
อะไรนะครับ
ไม่อันเลยไหมคะ
อุ้ยไม่รู้เหมือนกันครับเขินนิดหน่อย
เออ กำหนดงบ
ต่อเดี๋ยวถามย้อนกลับไปนิดหนึ่งเรื่องบ้านที่ออกแบบมาเป็นแนวไหนยังไงอะครับ
ครับ เอ่อเหลี่ยมๆอะฮะผมชอบแนวเหลี่ยมๆใช่คือคือมันจะเป็นแบบ
<laughs> สไตล์สไตล์มัน เออ
เหมือนถ้ามองในมุมแบบสามมิติจะเห็นเป็นกล่องเลยฮะกล่อง
เออ เออ
กล่องสี่เหลี่ยมเลยแต่จริงๆแล้วมันมี
เออ
detail ที่แบบผมใส่เข้าไป
อันนี้คือเอาคิดเองอะไรเองไหมคะหรือว่าอยากได้ทรงนี้
เออ
เป็นเรื่องในหัวเพราะจริงๆเคยเรียนพื้นฐานเกี่ยวกับสถาปัตย์มาด้วยเพราะว่าพี่ชายสอนอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะมีในหัวตัวเองว่าเราอยากได้ตรงนั้นตรงนี้ก็จะคุยกับพวกพี่ที่ออกแบบเขารู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่เรามีตั้งงบไว้ไหมคะว่าต้อง
ใช่
ไม่เกิน
ประมาณเท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่อะไรเงี้ย
โอ้ยมีครับเพราะว่า ก็ ก็มีคิดคิดไว้บ้างแต่คือ
อืม
ก็ต้องดูเพราะว่าเราทำให้พ่อแม่เราทั้งทีผมก็ต้องเต็มที่ฮะ
เออ
สิบล้านยี่สิบสามสิบ
คุณ
เอ่อ
เออ
ยังไม่ทราบตัวเลขแน่ชัดเท่าไหร่ครับ
เออ เออก็เอาคร่าวๆคร่าวๆที่เราคิดไว้ในใจว่าเอ้ยต้องประมาณนี้แหละ
เอ่อต้องทำงานหนักขึ้นไหมคะ
ก็ไม่เกินที่พี่ๆพูดมาฮะไม่ไม่น่าเกินเท่าไหร่
พูดหลายตัวเลขอ่ะพูดสลายตัว
<laughs> หลายตัวเลข อ่ะอ่ะยี่สิบอ่ะตัว
เดี๋ยวผมรีบกลับบ้านไปถามคุณแม่ให้เรียบร้อยก่อนครับ
<laughs> อ่ะถึงยี่สิบไม่ต่อเอาเงินงบในใจเราคร่าว
คิดว่าไม่อยากให้เกินครับ
ๆไม่อยากให้เกินยี่สิบอืม
ใช่
ต้องทำงานหนักมากขึ้นไหม
ง่ายมากเออต้องลุยงาน
มีภาระ
ผมว่า เอ่อต้องทำงานหนักมากขึ้นไหม ไม่ต้องทำงานหนักมากขึ้นแต่แค่ปีนี้มีงานมากขึ้นคือเหมือนกับว่ามีงานเข้ามาให้เราทำมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
อืม อืมปีนี้มีงานเยอะไหมฮะที่มาเข้ามา
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ปีนี้ผมจะ ออกกองซะเยอะเพราะว่า
อืม
รู้สึกว่าเราอยากผลิตแบบเป็นสื่อออกมาให้แฟนๆได้ชมกันแต่ว่ามันก็จะแลกกับการที่ว่าคิวเราจะมีแบบไปไปทำงานอย่างอื่นน้อยอะไรอย่างนี้ครับ
อืม งั้นแสดงคิวอีเวนต์แทบไม่มีเลยปีนี้
ใช่ครับณช่วงครึ่งปีแรกนี้ไม่มีแล้วฮะ
อื
ใช่
ม
มัน
ทำอะไรไม่ได้เลย
ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงแบบขั้นถ่ายทำอะไรหรือเปล่าคะเพราะเหมือนแบบห่างหายไปเลย
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้คือมันเริ่มทยอยเปิดกล้องทีละเรื่องเราแล้วแบบเราก็ให้วันแบบเต็มแม็กที่เราทำ
กี่เรื่องอะตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้สี่ครับ
สี่เรื่อง
ครับ
ทีนี้พอ
เสีย เสียดายอีเวนต์ไหมคะอีเวนต์ก็ได้ตังค์เยอะอยู่เหมือนกัน
เออใช่ จริง
ผมค่อนข้างสนสนุกกับงานทุกแบบคือ
อืม
ผมว่าเราก็ต้องเปลี่ยนหลายอารมณ์ฮะแบบเราจะได้แบบสนุกกับการทำงานมากขึ้นมากกว่า
ของแล้วของขวัญของตัวเองที่บอกว่าพักไว้ก่อนนี้อยากได้อะไร
จริงๆก็อยากได้แบบเหมือนกับว่าเวลาเราเล็งเสื้อผ้าที่ตัวเองอยากได้ผมไม่ค่อยคือพอเป็น part ของตัวเองอ่ะผมจะไม่ค่อยแบบไม่ไม่ค่อยคิดของชิ้นใหญ่เวลาของชิ้นใหญ่จะคิดถึงพ่อแม่ก่อนมากกว่า
อืม อืม
เรากลัวเรื่องปีชงด้วยไหมครับวันเกิด
ได้ เออยัง
ก็ถามว่ากลัวไหมเรียกว่าเชื่อแล้วกันฮะเพราะว่า
อืม
ผมเป็นคนที่ฟังคำพูดผู้ใหญ่ <laughs> คือถ้าเกิดว่าเขาเตือนหรือเขาแนะนำอะไรเราเนี่ยเราก็พร้อมจะทำตามถ้าเกิดว่ามันดีอะไรอย่างเงี้ย
ปี ปีนี้ชงไหม
ที่ผ่านมาเขาแนะนำให้ไปทำอะไรบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคุณแม่ส่วนใหญ่ที่ทำให้เพราะว่าบางครั้งผมก็ทำงานจนผมก็ไม่ค่อยได้ฟังอะว่าปีนี้ผมชงหรือไม่ชงอะไรอย่างงี้
อืม อ่า ชงหรือไม่แต่ตกลงปีปีปีเราไปแก้ชงอะไรหรือยังมีมีชงว่าปีนี้
ปีนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีทำอะไรครับ
อ๋อแสดงว่าปีนี้อาจจะไม่ชง
ใช่ครับ
อืมย้อนถามนิดนึงพอวันที่สิบสี่กุมภามันก็ต้องเกี่ยวเรื่องความรักนิดนึงคนของเราเราจะว่าไง
ใช่
<laughs> ถ้าเกิดว่าเราต้องไปทำงานวันเกิดด้วยอะไรด้วย
ก็ มันก็เป็นเรื่องความเข้าใจแหละครับเพราะว่า
อืม
พอเป็นเรื่องในกองแล้วเราต้องไปออกกองอย่างเงี้ยมันเป็นคิวที่ล็อกไว้ล่วงหน้าเราก็
อืม
ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อยู่แล้วแล้วก็
อืม
เราเต็มที่กับการทำงานมาก่อนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาเข้าใจ
เขาเข้าใจเราดี
เข้าใจครับ
แอบเสียดายไหมแอบตอบคือเขามีบ่นๆแบบเสียดายวันเกิดด้วยวันสิบวันแห่งความรักด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยนะผมว่ามันด้วยระยะเวลาแล้วก็เวลาเขาเห็นเราทำงานมาแล้วเขาจะรู้สไตล์การทำงานเราดีว่าเราทำงานแนวไหนอะไรอย่างงี้ครับ
เข้าใจกันมากขึ้นว่างั้น
ครับ
มีลุ้นจะให้มาเซอร์ไพรส์ที่กองอะไรอย่างงี้ไหมคะว่าทำงานสิบสี่กุมภา
ผมไม่กล้าลุ้นเพราะเดี๋ยวคาดหวังอะ
ปกติเขาเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเราบ้างอะ
<laughs> มีแอบดอกที่เออ
มีบ้างคือผมว่า มันมันแล้วแต่ช่วงเวลามากกว่าครับว่าเราพอมีคนนึงคิดอยากทำก็จะเริ่มทำอะไรกันเองอะไรอย่างงี้ครับ
แสดงว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้เนาะ
อาจจะเป็นไปได้ฮะ แต่ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้
เออ